สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มามากินข้าวน้ำแม่ตุ่นมื้อนี้ได้กับข้าวดีจักหน่อยเด้อค่ะ
กินเส้นเด้อพี่น้องพอสุกสอบฮ้อนๆต้มใส่ไก่ใส่หมึก
ทั้งข้าวทั้งเส้นกระเปียกเพิ่นนะท้องเหี่ย
ใส่กุ้ง
มื้อนี้ได้ไปตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ ไปตลาดนัดแล้วก็ซื้อไก่ต้มน้ำปลามาเพื่องหนึ่ง กับเจียว
อืมสดฮ้อนๆมีแห้ง
อืม เจียว
ทำงานเมื่อยหลายแต่ละมื้อก็
เจียวปลาร้าเขาอยู่ไส บ่ได้มาบ่ บ่มาเนี่ย
กระป๋อง
อืม
อืม
ยายคนนั้นกับแบ่งให้เรามื้อแล้วก็ดีใจ โอ้ยอร่อยจังอร่อยจังแล้วว่ะ โคกกับข้าวกินได้เลยสัน
อืม
อือหืออร่อยจังจริงเลย แม่พี่น้องแม่ตูนว่า ยังว่าอยู่คุ้มได้ <laughs> ของน้องนิวตันวันนี้ต้นนี่ นิวตันนี่คักกินคุ้ม
อืม
ก็แม่ตูนยังบอกกินสองเดือนก็บ่หมด
เดี๋ยวเบิดแล้วสิโทรหาเด้อ
<laughs> ต้องสั่งอีกเด้อที่ที่ใจ <laughs> พอสู้พูดว่าครับบ่ คำบ่พี่น้อง อืม มามามาพี่น้องมา
บ่บอกก็บ่ได้หัวเนาะ
มึงดูแม่ตูนเห็ดนี่นะมาลาดใส่กับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องจ้า
บ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำ
ข้าวเหนียวหมด แล้วกินข้าวเจ้าเทนวันนี้หุงข้าว บ่ได้เบิ่งกระทัง เธอกินกะปินั่นนะ
จักมันหยังคอยบ่รู้จัก
หรือว่าแจ่ว
หยังอันนี้มากบห้องเบิดเลย
มาพี่น้องมา อยากกินหลายวันแล้วไก่ต้มน้ำปลาค่ะบอกไม่ได้ออกไปมื้อนี้ เลิกงานแต่เว้นก็เลยแบบ วิ่งไปส่องเบิ่งตลาด ว่าเขาเลิกแล้วบ่หรือยัง ไปพอดีเพิ่นกำลัง คนส่วนซื้อของอยู่พี่น้องจ๋า ก็เลยว่าได้มา
คนเยอะนะมัน รถเยอะ
วันพุธ ตามน้องหลานก็เลยไปเลย
วันอาทิตย์แห่งเยอะ
มามาพี่น้องมา
บ่มีรถจอดบ่มีที่จอดรถ
อืม อือหือมันน่ะดินะ ไก่ต้มน้ำปลาเนาะ สดดีได้ไก่เจ้าเนี่ย
อืม ครับครับ
มันคือไก่เจ้าก็ลอยน่ะนะ มามาพี่น้องมา มีตูนห้องอีกรอบสองก็เด้อ <laughs> อากระลงสองมือ พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยจ้า นอกประเทศในประเทศที่ยังทำงานอยู่กะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องไม่ตูนกินถ่าเด้อ มามามาแซ่บแซ่บ
อืม
ไก่หมูนะเบนขายทั้งมื้อเนาะ ว่านก็เห็นมันก็เห็น
หยุด ขายของเมืองก็รวยพี่น้อง หยุดแหน่ พักผ่อน
อืม เจ้าหาเงินคุณมือหรือบ่เห็นรวย
หยุดคือกันข่อยก็หยุดข่อยเมื่อย
เจ้า คือเจ้าก็ยังลงนั่นอยู่
หามื้อใดก็ได้กินมื้อนั้นแหละพี่น้องบ่หาก็เบิด ค่าครองชีพแพง เงินห้าร้อยพันหนึ่งไปก็ได้ไอ้แยะมาเนี่ย หมูโลเดียวก็สองร้อยเด้อ เนื้อสามร้อย ค่าแรงวันเดียวจบ ในเมื่อกับหมู นอกจากสิกินปลาดุกเด้อ โลหกสิบบาท
แต่ปลานี่ก็ยัง
ปลาดุกกับปลานิล
ปลานี่ก็ตัวโลก็โลแปดสิบ
อืม
คิดว่าไก่เจ้าก็ยังเพิ่มครึ่งนี่ก็ยังแปดสิบบาทแล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคักโอ้มีไข่พร้อม
โอ้ ไข่ไข่เนาะ
อืม ไก่นี่มีไข่พร้อมได้พี่น้อง <laughs> ไก่นี่มีไข่พร้อมพี่น้องเอ้ย
ไข่ไข่ในท้อง ถือว่าพ่อสุกก็ได้กินคู่มื้อแล้วมันพี่น้อง
อืม
กินเช้ากินแลง
เนี่ย มันน่าจะมาสุก ฮะ สุกกินกระแซบเด้อพี่น้องเด้อ สุกมักถั่ว แค่ก็ ส้มตำแจ่วคืออันเนี้ยมะเขือก็ได้
อืม
อือฮึ โทษโทษพี่น้อง แทบแล้วกับมือจะหลุดมือ แทบก็แทบจะแทบ อันนี้ข้าวมะลิได้เธอ มันแม่นข้าวอันนั้นได้นี่
แม่นบ่อืม
ถุงละสี่สิบห้าบาท
ดีดี
ขอโทษด้วยพี่น้องเอามืองมเลย ครับ มันนี้ได้กินอาหารดีจะ ข้าวมืดเป็นถ้วย
กิน กินไก่แล้วมันก็ดีนะ
แซ่บแซ่บ ไก่ก็กินบ่อยแล้วก็เจ็บหัวเข่าพี่น้องเอ้ย
ไก่อ่อนนั่น
อืม ไปใหม่ด้วย
ไม่ถึงโลหรอกไก่
อืม
ถึงมั้ง พอดีแซ่บ
ไก่นี่เนี่ยสองโลหรือว่าโลครึ่งไก่นี่กำลังโลครึ่งประมาณโลโลกว่าโลครึ่งน่ะ
เขาได้กำ เขาได้กำไรนะเขาเลย
อืม ก็คิดว่าเขาเลี้ยงขายเนี่ย สี่สิบห้าวันก็จับ
การค้าเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังก็มีกำไรเนาะคนอยู่ได้ คันบ่มีกำไรก็อยู่บ่ได้ขาดทุนเจ๊ง
อืม <laughs>
เอาซ้ำอยู่ได้ก็พอ
ขอโทษ เจ้าได้ตัดหญ้ามือเดียวคือบ่เศร้า หื
อืมอยากให้แล้ว
เจ้าคือแล้วคนนี้ไปยังต่อคนนั้นอีกต่อคนนั้นต่อคนนั้นอีกแถมยังบ่ทันแล้วทางนั้นก็มาจองอยู่
ตัดไป
เจ้าเด้สนะ อืม ใหญ่อันนี้
เขาจะให้ตัด
<laughs> ว่าหยอกเด้อพี่น้องเอาหยอกกัน พอทุกกับแม่ตูนก็เคยหยอกกันแล้วก็ด่ากันพร้อมแล้วพอทุกพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ให้กันได้ให้กันคือกันได้
ก็ยังแค่นี้พี่น้องไก่ตัวนึง เขากินเก่งขนาดนี้อาจารย์ ไก่ตัวนึงกินเบิด
<laughs> แต่ยังว่ามื้อนี้ได้กินอาหารดี อือฮึ สองเท่า พี่น้องเพิ่นเบิ่งเมื่อยแล้วนะ ลาเพิ่นก่อน อืม
อ่ามื้อนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เวลามาไลเพิ่นว่าเออบ่อยากไปดอกเวลาเพิ่นมาไลเออจังไดก็สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน เงินทองอย่าขาดกระเป๋าเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับผม
เวลามาไหลดีบรรยากาศพี่น้อง เวลานั้นมาถึงมื้อซั่นเลยขอบพระคุณพี่น้องจ้าว่าหยอกกันเลยค่ะขอบคุณมากค่ะบายลาก่อน